สวัสดีครับ วันนี้พวกเรากลุ่มที่ 3 นะครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องเซตครับ โดยมีสมาชิกทั้งหมดในกลุ่มดังนี้ครับ สาขาธุรกิจระหว่างประเทศนะครับ นายกิตินันท์ทองแสง นายปริวัติสิทธิวงศ์ นางสาวพิชยาบำรุงรส นายณภัทรแก้วโรจน์ นายอภิโชติลวิโรจน์ กระผมนายสุรการแก้วพินึกครับ และสาขาการเงินนะครับ นางสาวจารุมนจันทบุตร และนายสุรฉัตรรักษาสัตย์ครับ นักคณิตศาสตร์ผู้ให้กำเนิดทฤษฎีเซตที่มีอิทธิพลต่อคณิตศาสตร์ในคริสตศตวรรษที่ 20 วงการคณิตศาสตร์เมื่อ 150 ปีก่อนมีอัจฉริยะที่เด่นสุดยอดท่านหนึ่งชื่อ เกิร์ด คันเตอร์ ผู้กำเนิดทฤษฎีเซตที่มีอิทธิพลต่อวิชาคณิตศาสตร์มากที่สุดในช่วงนั้น
ความหมายของเซต เซตเป็นคำที่ไม่ให้นิยาม เรามักใช้เซตแทนสิ่งที่อยู่ร่วมกัน ซึ่งหมายถึงกลุ่มของสิ่งต่างๆ ที่เราสามารถกำหนดสมาชิกได้ชัดเจน หรือก็คือความหมายของเซตนั่นเอง
ในทางคณิตศาสตร์คำว่าเซตหมายถึง กลุ่ม หมู่ เหล่า กอง ฝูง ชุด และเมื่อกล่าวถึงเซตของสิ่งใดๆ จะทราบได้ทันทีว่าในเซตนั้นมีอะไรบ้าง เราเรียกสิ่งที่อยู่ในเซตว่าสมาชิก สัญลักษณ์ที่ใช้แทนเซต ชื่อและสมาชิกของเซต 1. สามารถใช้วงกลม วงรี แทนเซตต่างๆได้ 2. ชื่อเซตนิยมใช้ตัวใหญ่ทั้งหมด เช่น A B C 3. สัญลักษณ์ที่คล้ายตัว E แบบโค้งแทนคำว่าเป็นสมาชิกของ และสัญลักษณ์ที่คล้ายตัว E และมีขีดตรงกลางแทนคำว่าไม่เป็นสมาชิกของ ต่อมาจะเป็นลักษณะของเซต 1. เซตว่าง empty set คือเซตไม่มีสมาชิก เขียนแทนด้วยตีนกาเปิดและปิด หรือวงกลมที่มีขีดเฉียงลงมา เช่น เซตของจำนวนเต็มที่อยู่ระหว่าง 1 กับ 2 เซตของสระในคำว่าอรวรรณ 2. เซตจำกัดหรือ finite set คือเซตที่สามารถบอกจำนวนสมาชิกได้ เช่นสัญลักษณ์ตัว O ที่มีขีดลงมา มีจำนวนสมาชิกเป็น 0 และเซตที่เป็นมีตีนกาเปิด 1 2 3 จุดจุดจุด 50 และตีนกาปิด มีจำนวนสมาชิกเป็น 50 3. เซตอนันต์ infinite set คือเซตที่ไม่ใช่เซตจำกัด ไม่สามารถบอกจำนวนสมาชิกได้ เช่น เซตของจำนวนเต็มบวก ปีกาเปิด 1 2 3 4 จุดจุดจุด ปีกาปิด เซตของจุดบนระนาบ ต่อมาจะเป็นความสัมพันธ์ของเซต 1. เซตที่เท่ากัน equal sets คือเซตสองเซตจะเท่ากันก็ต่อเมื่อเซตทั้งสองมีสมาชิกเหมือนกัน สัญลักษณ์เซต A เท่ากับเซต B แทนด้วย A เท่ากับ B เซต A ไม่เท่ากับเซต B แทนด้วย A ไม่เท่ากับ B 2. เซตที่เทียบเท่ากัน equivalent sets คือเซตที่มีจำนวนสมาชิกเท่ากัน และสมาชิกของเซตจับคู่กันได้พอดี เป็น1ต่อ1 สัญลักษณ์เซต A เทียบเท่ากับเซต B แทนด้วย A เท่ากับ B หมายเหตุ 1 ถ้า A เท่ากับ B แล้ว A เท่ากับ1ต่อ1 B 2 ถ้า A เท่ากับ1ต่อ1 B แล้วไม่อาจสรุปได้ว่า A เท่ากับ B
เซตนะครับ การเขียนเซตจำแนกสมาชิกเป็นการเขียนเซตโดยระบุจำนวนสมาชิกทั้งหมดของเซตนะครับ ในวงเล็บปีกานะครับ และระหว่างสมาชิกแต่ละตัวคั่นด้วยเครื่องหมายจุลภาคนะครับ เช่น A B C หรือ 1 2 3 เป็นต้นนะครับ ถ้าเซตมีจำนวนสมาชิกมากมาย เราจะใช้จุดๆๆแทนสมาชิกที่เหลือครับ 2นะครับ การเขียนสับเซตนะครับ นอกจากเงื่อนไขของสมาชิกในเซตแล้วนะครับ ก็จะมีหลักการคือ แทนสมาชิกของเซตด้วยตัวแปรที่กำหนดเงื่อนไขเกี่ยวกับตัวแปรนั้น เพื่อแสดงว่ามีสิ่งใดบ้างที่เป็นสมาชิกของเซตนะครับ วิธีการเขียนเซตโดยวิธีนี้คือ เขียนตัวแปรและสิ่งที่กำหนดให้เงื่อนไขเกี่ยวกับตัวแปร ลงในวงเล็บปีกาและกั้นตัวแปรกับสิ่งที่กำหนดเงื่อนไขเกี่ยวกับตัวแปรเครื่องหมายครับผม 3 นะครับ การเขียนเซตด้วยวิธีอื่นๆ เช่น การเขียนบรรยาย แบบใช้แผนภาพเวนแบ่งช่วงเป็นต้นนะครับ แผนภาพเวนหรือออยเลอร์ เป็นแผนภาพที่ใช้เขียนแทนเซต ซึ่งแทนเอกภพสัมพัทธ์นะครับ ด้วยสี่เหลี่ยมผืนผ้า และแทนเซต A B จุดๆๆด้วยรูปวงกลม หรือวงรี หรือวงรูปปิดอื่นๆ ดังรูปเลยนะครับ
วิธีการเขียนเซตนะครับ การเขียนเซตทั่วๆไปนิยมใช้อักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่แทนเซต เช่น A ใหญ่ B ใหญ่ เป็นต้นนะครับ ถ้าสมาชิกของเซตเป็นภาษาอังกฤษนะครับ จะใช้ตัวพิมพ์เล็กแทนสมาชิกของเซตนะครับ เช่น A เล็ก B เล็ก เป็นต้นนะครับ เราใช้สัญลักษณ์ตัวนี้แทนคำว่าสมาชิกของเซต เช่น A เล็กเป็นสมาชิกของเซต A เขียนแทนด้วย และถ้า A ไม่เป็นสมาชิกของเซต A จะเขียนแทนด้วย A เล็กไม่เป็นสมาชิกของ A นะครับ ตัวอย่างเช่น หากกำหนดว่า B เป็นเซตของจำนวนนับที่น้อยกว่า 3 จะเห็นว่า 1 ไม่เป็นสมาชิกของ B แต่ 3 เป็นสมาชิกของ B เป็นต้นนะครับ วิธีการเขียนเซตแบ่งออกเป็น 2 วิธีดังนี้นะครับ 1. วิธีการแจกแจงสมาชิกมีวิธีการดังนี้นะครับ 1.1 เขียนแจกแจงสมาชิกทั้งหมดไว้ในวงเล็บปีกกา และคั่นสมาชิกแต่ละตัวด้วยเครื่องหมาย เช่น A ใหญ่เป็นเซตของสระภาษาอังกฤษจะได้ว่า A ใหญ่มีสับเซตคือ A E I O U 1.2 ครับ ถ้าเซตมีสมาชิกจำนวนมากไม่สะดวกในการเขียนแจกแจงทั้งหมดให้เขียน 3 ตัวแรกหรือมากกว่านั้น เพื่อเป็นแนวทางให้ทราบว่ามีสมาชิกที่ละไว้คืออะไร แล้วต่อด้วยจุด 3 จุดนะครับ และเขียนต่อด้วยสมาชิกตัวสุดท้าย เช่น B เป็นเซตของจำนวนนับที่น้อยกว่า 1,000 จะได้ว่า B เท่ากับเซต 1 2 3 ตามด้วยจุด และตามด้วย 99 นะครับ
ข้อที่ 1.3 นะครับ ถ้าไม่สามารถเขียนสมาชิกของเซตได้ทั้งหมด เนื่องจากมีสมาชิกไม่สิ้นสุด ให้เขียน 3 ตัวแรกหรือมากกว่านั้น และต่อด้วยจุด 3 จุด เช่น C เป็นเซตของจำนวนเต็มที่มากกว่า -15 จะได้ว่า C -14 -13 และลบ -12 นะครับ ตัวอย่างของเซตที่สมาชิกไม่สิ้นสุดได้แก่ I เป็นเซตของจำนวนเต็ม I บวกเป็นเซตของจำนวนเต็มบวก I ลบเป็นเซตของจำนวนเต็มลบ n เป็นเซตของจำนวนนับครับผม ต่อมาข้อ 2 นะครับ วิธีบอกเงื่อนไขของสมาชิก เป็นวิธีการเขียนเซตโดยเขียนตัวแปรแทนสมาชิก และเขียนเงื่อนไขหรือบอกคุณสมบัติ ตัวสมบัติร่วมกันของสมาชิกทุกตัวที่อยู่ในเซตโดยเขียนไว้ในวงเล็บปีกกา เช่น S เป็นเซตของสระภาษาอังกฤษจะได้ S เท่ากับ x เท่ากับ x เป็นสระภาษาอังกฤษนะครับ ต่อมานะครับ T เป็นเซตของวันในรอบสัปดาห์จะได้ T เท่ากับ y ทับ y เป็นวันในรอบสัปดาห์ ส่วนเซต V นะครับเป็นเซตของอาจารย์ที่สอนวิชาภาษาไทยในคณะวิทยาการและมหาวิทยาลัยศิลปากรครับจะได้ V เท่ากับ C ลบ C เท่า C ทับ C เป็นอาจารย์ที่สอนวิชาภาษาไทยในคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยศิลปากรครับเป็นต้น